สวัสดีครับ ผมสิบเอกถรัฐการประชุมวรรณ อาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและมัลติมีเดีย นะครับ คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับการ เอาตัวอักษรจากไฟล์ภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพที่ เป็นการเขียนหรือเป็นภาพที่ เราพิมพ์มานะครับ ที่เป็นตัวพิมพ์นะครับ แต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของภาพ ซึ่งเราไม่สามารถคัดลอกรูปตัวข้อความได้ เมื่อเราต้องการ นะครับ ข้อความในรูปภาพนั้นนะครับ มีวิธีทำง่ายๆนะครับ ภายใน 1 นาที นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมี นะครับหนึ่งคือ บัญชีของ Google นะครับ ที่สามารถอัปโหลด ที่มันมีไดรฟ์นะครับ Google Drive นะครับ 1 บัญชีนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้บัญชีของมหาวิทยาลัยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อมาถึง นะครับGoogle นะครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เข้าบัญชี Google นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มากดเลือกนะครับ Drive นะครับ Drive ของเราตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ หรือเราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อจะเก็บรูปภาพ นะครับ ที่เราจะทำการแปลงข้อความออกมานะฮะอันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ชื่อว่าแปลงภาพเป็นตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ รูปภาพแรกนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ รูปภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นลายมือนะครับ แล้วใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายหรือ กล้องดิจิตอลถ่ายมานะครับ เป็นไฟล์ดิจิตอลตัวนี้เป็นไฟล์ .jpeg นะฮะ ไม่สามารถ Copy ข้อความได้ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือ เราทำการอัปโหลดรูปนี้เข้าไปใน Drive ของเรา นะครับ ทำการอัปโหลดเลยครับ รอสักครู่นะครับให้ไฟล์ขึ้นมา เมื่อไฟล์ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา คลิกที่ไฟล์หนึ่งทีแล้วก็คลิกขวานะครับ Open with นะครับ Google Doc นะฮะ รอ Google ขอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อ Google ประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ มันจะนำรูป ที่เราอัปโหลดเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ลงมาใส่ในเอกสารของเราอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมา แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวเขียนนะครับ เป็นลายมืออย่างนี้นะครับ คอมพิวเตอร์จะไม่สามารถ แยกแยะได้ชัดเจน 100% นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมาเช็คข้อความอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นข้อความที่เป็นแบบตัวพิมพ์นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่าอันนี้ผมยังไม่ทำรูปนะครับ ถ้าจะแคปเอาแค่ช่วงนี้นะครับให้กด Windows Shift แล้วก็ S นะครับ Cursor Mouse จะเปลี่ยนเป็นกากบาทนะฮะแล้วผมต้องการ นะครับข้อความในส่วนนี้ นะครับ ก็ทำการแคปออกมา เสร็จแล้วนะครับให้เราไปเปิดโปรแกรม Paint นะฮะ แล้วก็ทำการวางภาพลงไปนะครับ วางภาพที่เราแคปมาเมื่อกี้ลงไป ขยายให้มันตัวใหญ่หน่อยก็ได้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราก็ทำการเซฟ นะครับ save as JPEG ก่อน นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับทำเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ ให้เราทำการ อัปโหลดไฟล์ลงไปใน Google Drive ของเรานะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไฟล์ชื่อว่า 11 นะครับ คราวนี้ผมอัปโหลดลงไปนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ คลิกขวานะครับ Open with นะฮะ Google Doc นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เขาจะทำการ เอาภาพมาวางให้ก่อนนะครับนี่คือภาพที่เราอัปโหลดลงไป ด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะทำการ คัดลอกข้อความจากรูปภาพออกมาให้เรา เราสามารถ Copy นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในไฟล์ในเอกสารของเราได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ การเอาข้อความออกจากภาพนะครับ ที่เราไม่สามารถก๊อปได้ในทีแรกนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เองนะครับ ต่อไป นะ Google Doc ช่วยคุณได้ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ